อะไรเนี่ยอีกแล้วนี่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมนะครับที่ channel เดิมนี้มันก็ที่ชื่อว่า นี่นะ Box City Wall เหมือนเดิมนะวันนี้จะมาเล่น Titan Robot กันต่อ มันเล่นกันต่อแล้วจะมาเล่น Titan Robot กันแล้ววันนี้ Let's go มา เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลย มาโอ อันนี้เราจะอัดซีซั่น2เนี่ย โอเคเฮ้ยเอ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 ้ยอะไรอ่ะอันหนึ่งระเบิดระเบิดระเบิด ปึ๊บเออปึ๊บ ปึ๊บเออ อย่า ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันแรงกัน เรียบร้อย เดี๋ยวขอเปลี่ยนระเบิดก่อนนะ โอเคเปลี่ยนระเบิดเรียบร้อย โอ้ยอีกแล้ว ดิไปดิโอเค I can activate Titan นะ เดี๋ยวตรงไหน เอา ยังไงเนี่ย ทำไมถึงฆ่าเราได้ตอน เริ่มไททัน มาแล้วก็ Titan War มา เอา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้โดนเลย ทำไมมันแข็งแรงจังตอนนี้ เฮ้ย ปึ๊บเฮ้ยไม่ ไม่โดนเอ้ยโอ้โหปล่อยรัวๆไม่จะให้หลบเลยเหรอ ปล่อยรัวๆเลยทุกคน มันคือตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนไททันนิดนึงนะ อันนี้แหละ อันนี้แรงแรงกว่า โอ้ยมาไม่ต้องมาพ่อคุณ โอ้ย ปึ๊บปึ๊บ เออลบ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 เฮ้ยทำไมล็อกโหล็อกล็อกหลบ ปึ๊บ ปึ๊บ หลบสิหลบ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  อ๋อมันเป็นกระสุนล็อกมันคือตัวล็อกกระสุน แล้วมันโหดล็อกทำไมวะโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยน ผมว่านะตัวนี้มันไม่สะใจพอก็ต้องตัวนี้ต้อง activate เด็กโอ้ยมาทำไม มา let's go โหล เอาทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ หันไม่ได้ มองไม่เห็นโอ้ใช้แฮกอีกแล้ว ใช้แฮกอีกแล้วโอ้โห ใช้แฮกอีกแล้วทุกคน เนี่ยใช้แฮกแล้ว เดี๋ยว โอ้โห วันหนึ่ง แล้วก็โอ้โห ทำไมอ่ะทำไมต้องทำแบบนี้ อยู่ไหนเนี่ยทำไม เนี่ยผมมองไม่ได้นะทุกคนตัวเนี้ยหมดเวลาแล้ว คือมันล็อกหุ่นยนต์ไว้แบบเนี้ยโอเคเรียบร้อยไม่เป็นไร มา โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปก็เป็น เนี่ยอันนี้มันดูก็ไม่ได้เราเล่นโปเกมอนต่อนะโปเกมอน Catch all Creature นะมา เริ่มเลย ขอเถอะโอ้โหมาแล้ว ได้2 ต่อ 2โอเคเดี๋ยวเราเอ้ย ไปไหนโอเคเราจะขโมยรถ เราจะขโมยรถนะ เอ้า เฮ้ย รถถูกเอามานี่มานี่เอานี่ไปกิน เอานี่ เรียบร้อยฮะ ทำไมเขาดีสปาว รถไปขนาดนี้เนี่ยโหดร้ายเกิน แล้วรถไปไหนหมดแหละทุกคน เนี่ยไม่มีรถ โอเคเดี๋ยวเรา เดินด้วยตัว ด้วย เท้าแล้วกันนะจะได้แบบ คือผมขี้เกียจหารถไง เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหตกใจหมดวะเมิด โอเคนี่อันนี้อะไร อันนี้รถเอ้ยเดี๋ยวไม่โดนไม่ ปึ๊บโอเค double kill ไปละ เดี๋ยว ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยว ปึ๊บ เรียบร้อย ไปฮิปโปใช่ไหม มันล่อมา อะไรวะเนี่ย อะไร ไม่เกี่ยว โอเคไป เก็บตัวหนึ่ง ปิกาจูหรือเปล่าตัวนี้ โอเคเก็บมา ยา เอาโอ้ชนะเฉย โว้ ชิวๆครับ ป่ะฟานาติกนี้เรียบร้อยเป็น 1,508 แบงค์คลาสมา เริ่มกันเลย ป่ะ let's go อิวซีเติร์ก เดี๋ยวเราจะไป capture ธงต่อเอ้ยเดี๋ยว เรียบร้อยตัวหนึ่ง เดี๋ยว เรียบร้อยตัวหนึ่ง นี่ไง เฮ้ยมีตัวหนึ่งไปแล้ว ไหนเอ้ยนี่ไง อ้าว ไปเลย ปึ๊บปึ๊บเออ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  เออเออ เออ เออ เออเรียบร้อย ตายไปละ โอ้ ระเบิดแน่นอนในชนเลยขนาดนี้ ปึ๊บ โอ้โหระเบิดแล้วตอนนี้ โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห ปึ๊บเร็ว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 โอ้ย จะยิงทำไม โอ้โหยิงทำไมครับ โหดร้ายเกินเฮ้ย enemy เขา capture แล้วเร็วต้องรีบแล้ว โอเค ตัวไหนวะที่ ยิงโอเค ปึ๊บ เรียบร้อยตายแล้ว เป็นไงล่ะสมน้ำหน้า มาเหลือคนนะสี่ เหลือหนึ่งคนอ่ะ4 3 2 1โอเคชนะคลิปนี้แค่นี้แหละครับทุกคน